ก็สวัสดีครับผมพีระพงษ์ เรือนนินทร์ครับชื่อเล่นชื่อเอิร์นครับเล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับตอนนี้อายุย่าง 26 ปีครับ ก่อนที่ผมจะเลือกเมืองทองนะครับก็มีหลายๆสโมสรได้ติดต่อเข้ามาครับแต่ผม เห็นความมุ่งมั่นของเมืองทองครับที่เขามุ่งมั่นที่อยากจะได้ผมมาร่วมทีมเยอะที่สุดครับผมก็เลยเลือกเมืองทองครับ ก็ ค่อนข้างยากนิดนึงครับก็ตอนแรกก็ได้คุยกับทางบ้านครับว่าเอาไงดีแต่ทางบ้านผมเขาแบบเขาอยากสนับสนุนอยู่แล้วถ้าเป็นเมื่อก่อนครับก็โหเห็นเมืองทองคือเบอร์1เบอร์2เลยครับเพราะแบบมีทั้งพวกพี่มุ้ยธีรศิลป์พี่ตองกวินพวกพี่ตังสารัตอะไรพวกนี้ครับผมก็เห็นแบบทีมนี้แบบ ก็เหมือนทีมรวมซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยอะครับที่ผมมอง แฟนคลับนะครับผมว่ากองเชียร์เมืองทองก็ hardcore ดีครับเห็นแบบยืนตะโกนอะไรอยู่แถวแบบหลังอัฒจันทร์หลังประตูแบบกดดันผู้เล่นอะไรก็ถือว่า hardcore มากครับเอาจริงๆนะครับผมเล่นไทยลีกมาประมาณ 3-4 ปีแล้วยังไม่เคยมาเจอเมืองทองที่สนามนี้เลยครับ ยังไม่รู้ครับเคยแต่แบบมานั่งเป็นตัวสำรองบ้างตอนอยู่ปท.ก็ไปรับปริญญาบ้างก็เลยแบบไม่ได้เล่นที่สนามนี้เลยครับ ก็ถ้าฉายานี้ผมมองว่าแบบ เหมือนแบบรูปร่างหุ่นลักษณะอะไรอาจจะคล้ายๆกับ DKR ครับแล้วแบบผมเคยให้สัมภาษณ์บ่อยๆว่าผมชอบแมนยูนะครับว่าแบบชอบ DKR อะไรเขาเลย เห็นเขาน่าจะตั้งชื่ออะไรประมาณนี้ครับก็โอเคครับผมก็ไม่ได้เอามาใส่ความกดดันของตัวเองอยู่แล้วครับ
ขาซ้ายซัดเลยครับโอ้โหพีระพงษ์ทิ้งตัวปัดออกไปได้ลูกเตะมุมของเมืองทอง
จากนอกกรอบเขตโทษนะครับ บอลถ้าจะมุดเสาเหมือนกันครับพีระพงษ์ต้องเซฟ
ดูทางซ้ายมีนรวิทย์หลุดเดี่ยวมาแล้วใส่ก้อยที่ เซฟของทางพีระพงษ์แล้วครับ
โอ้โหโอกาสแรกกลายเป็นของผู้มาเยือนครับจังหวะดีดลูกนี้ของสารัตกัญญาโรจน์ยอดเยี่ยมมากนะครับแล้วสรวิทย์พันทองครับ หลุดเข้าไป
เอาลงพื้นได้ซ้ายของเด่นเล่ พีระพงษ์เซฟอีกแล้วครับ ยัง 0-0 เมืองทองได้ใหม่ ซาโตะไอ้ขาอ่อนแล้วมีตัวสองสหรัฐกัญญโรจน์โอ้โหพีระพงษ์ปัดทิ้งได้ทันครับ
โอ้โหเซฟสำคัญเลยครับจังหวะนี้ของทาง
เอาจริงๆก็ไม่ใช่แค่เมืองทองครับแบบ <laughs> เวลาเจอทีมแบบใหญ่ๆเจอทุกทีมครับผมก็ต้องแบบมุ่งมั่นเต็มที่กับทุกทีมอยู่แล้วครับแต่พอดีแมตช์นั้นอาจจะแบบ โชคเข้าข้างผมบ้างครับแบบยืนถูกที่ถูกเวลาแบบเซฟอะไรได้เยอะครับก็เลยอาจจะแบบ คนมองเหนียวเหนียวอะไรประมาณนี้ครับ พี่จุนพี่หนึ่งครับก็ ที่ได้ร่วมงานมาแต่เอาจริงๆผมก็เคยแบบเหมือนผ่านๆเขามาหลายรอบแล้วครับแต่พอมาร่วมงานจริงเขาก็เป็นคน แบบสบายๆไม่มีอะไรครับขอแค่แบบมีระเบียบวินัยกับการซ้อมอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็คือธรรมดาของผู้รักษาประตูอยู่แล้วครับ ตอนอยู่สุโขทัยผมก็ได้พอเล่นมาบ้างแล้วครับก็ถือว่าแบบกดดันไหมก็กดดันนิดนึงครับแต่ก็แบบอยากพยายามทำให้ได้มากกว่าครับอยากแบบต่อสู้แบบพยายามทำพยายามแบบ บิวอัพเพราะแบบเดี๋ยวนี้ประตู ต่างประเทศทุกแทบทั่วโลกอยู่แล้วเขาก็เล่นระบบนี้กันหมดแล้วครับประตูต้องแบบเริ่มบิวอัพเพราะแบบบิวอัพมันก็มีโอกาสได้ประตูตั้งแต่เริ่มนะครับเพราะถ้าสมมุติแบบเราเตะมันก็คือการเสี่ยง 50-50 ครับแต่พอเราบิวอัพมันก็ 80-90% เพราะแบบบอลมันอยู่ที่เรา ถ้าเอาคุ้นเคยสุดก็น่าจะเป็นฟาร์มครับสหรัฐกัญญาโรจน์เพราะอยู่ PTT ระยองมาด้วยกันครับก็ส่วนคนอื่นๆก็มีพวกต้าก็เคยแบบติดทีมชาติตอน 19 ปี 20 อะไรไล่ๆขึ้นมาก็พอรู้จัก คุยได้อะไรครับเอาจริงๆส่วนใหญ่ผมมาเนี่ยผมรู้สึกแปลกมากเลยหรืออายุผมมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ครับเพราะผมมานี่แบบ ถ้าคนไทยนี่คือมีรุ่นพี่ผมประมาณแค่ 2-3 คนเองอะครับแล้วแบบพอมาถึงก็พวกน้องๆเขามาหวัดดีหวัดดีผมว่า แก่แล้วเหรอวะ <laughs> คิดกับตัวเองเริ่มแก่แล้วเหรอวะเราอะไรประมาณนี้ครับแต่พวกน้องๆเขาก็น่ารักดีครับก็พยายามมาแย่ผมนะครับเห็นเป็นเด็กใหม่ก็มาแย่ก็มาคุยกันก็ ดีครับ ก็ผมไม่อยากมองถึงพี่ต้นนะครับแบบอยากมองถึงตัวเองมากกว่าครับว่าแบบทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแบบอยากซ้อมให้ดีก่อนให้แบบ ไม่อยากไปโฟกัสกับคนอื่นขอแค่โฟกัสกับตัวเองก่อนครับว่าแบบ จะดีพอ จะเป็นตัวเลือกให้โค้ชได้ไหมจะแบบอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับไม่อยากแบบไปโฟกัสให้มากดดันตัวเองครับอยากทำตัวเองให้ดีขึ้นมาก่อนครับ อยากทำเต็มที่ที่สุดแล้วก็ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับเพื่อแบบ ให้เราแบบเหมือนก่อนเริ่มต้นซีซั่นครับทุกทีมก็จะมีแบบเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้วครับก็แบบอยากช่วยทีมให้ไปถึงเป้าหมาย ให้ สูงที่สุดอะครับ ความคาดหวังส่วนตัวก็แบบอยากพัฒนาตัวเองไป ให้ มากขึ้นมากกว่าปีที่แล้วอีกครับก็แบบ มีโอกาสอะไรก็พยายามแบบจะทำให้ได้จะแบบ รักษามันให้ได้อะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนคลับ กิเลนผยองด้วยนะครับก็เหมือนง่ายๆก็คือเด็กใหม่ครับก็มีอะไรผมว่าจะทำเต็มที่ให้ได้มากที่สุดเพื่อช่วยทีมของเราให้ได้มากที่สุดครับแล้วก็สุดท้ายก็ ฝาก พวกกองเชียร์แฟนคลับด้วยครับปีนี้ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวก็พวกผมเพื่อนนักบอลอะไรทุกคนก็พยายามจะทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่แล้วก็เพื่อตอบแทนทุกคนให้ได้มากที่สุดครับ
ครับ
ผมครับ ตอนนี้โสดอยู่ครับ
จริงหรือเปล่า
ครับ
ไม่ได้เจ้าชู้เหมือนใน MV พี่กิ๊กรุ่งนภานะ
<laughs> ไม่ครับคนละเรื่องเลยครับ
<laughs> แฟนคลับเมืองทองสามารถตามไปดูผลงานเขาเล่นเป็นพระเอก MV ได้นะ
ครับ
ใน MV ของพี่กิ๊กรุ่งนภาก็เป็นแฟนของพี่เฟิร์ส
ครับ
นั่นเองนะครับ
ครับ
เล่นได้เนียนมากเลย
<laughs> แข็งมากกว่าครับ